มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข เก้าสิบเก้า สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิก แค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น สี่ เซนจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลออกสตาร์ทเต็มกำลังกับแอคชั่น อีสปอร์ตเรื่องแรกของเมืองไทยกับงานแถลงข่าวภาพยนตร์ Mother Gamer เกมเมอร์เกมแม่ สุดยอดผลงานเดือดฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้วยการจัด battle ดวล skill กลางกรุงระหว่าง สอง ทีม สอง สไตล์บนสังเวียนเกมเมอร์ โดยมีกองเชียร์มาให้กำลังใจกันถึงติดขอบเวที ณ ลีโด สอง ลีโดคอนเน็ก บรรยากาศภายในอารีนาจำลองเต็มไปด้วยแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนแฟนคลับ มาร่วมงานกันอย่างคับคั่ง เริ่มงานด้วยการเปิดตัวแบ่งทีม battle ระหว่างสายวากนำโดยอ้อมพิยดา เติร์ดลภัส บอสธนบัตร และนนท์สุภวัฒน์ก่อนจะตามมาด้วยสายวิทย์ อย่างเสือยันยงคุรุอังกูล ตนต้นหน วีวีรยา เตชินนัชนนท์ และแนน โฟเซนคิด ที่ต้องเข้าปะทะกันเพื่อชิงความเป็นสุดยอดเกมเมอร์ กับด่านเกมฮิตตลอดกาลที่ทุกคนเคยสัมผัส จนถึงเกมสุดฮอตของวัยรุ่น Gen Z ยุคนี้ซึ่งเรียกเสียงเฮฮากันไปตลอดทั้งงาน จนแทบไม่มีช่วงพักเบรก ก่อนจะตอกย้ำความแรงของเกมที่เดือดขั้นกว่ากับการฉายตัวอย่างใหม่ล่าสุด ให้ชมภายในงานก่อนใคร
มันเป็นเกี่ยวกับไอ้ generation gap เนี่ยครับ มันเป็นความสัมพันธ์ของแม่ลูกคู่หนึ่งที่อ๋อตรงนี้ใช่ไหม <laughs> ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเป็นความสัมพันธ์ของแม่ลูกอะครับที่ที่แบบว่าเหมือนไม่เข้าใจกันว่าการเล่นเกมนี่มันมันผิดอะไรนะครับ
อืม
ก็เป็นเป็นเป็นความสนุกตรงนี้แหละฮะของของแม่ลูกด้วยแล้วก็มิตรภาพของเพื่อนเพื่อนเพื่อนแล้วก็รวมถึง visual ของเกมที่ที่จะมีมีในหนังเรื่องนี้ฮะมันก็จะสนุกทุกซีนเลยว่างั้นเถอะครับ ความอีสปอร์ตในหนังมันก็จะเราจะเจอเกมที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นในโลกแห่งความจริงมากกว่าฮะก็คือการที่ตัวตัวแสดงได้กระโจนลงไปเล่นในเกมจริงๆเนี่ยมันก็จะเดือดเดือดเดือดในแง่ visual มากกว่า
ก็ฝากภาพยนตร์ Mother Gamer Gamer เกมแม่ด้วยนะครับ เป็นภาพยนตร์ที่หลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเป็นภาพยนตร์เกม แต่ถ้าคุณได้มาลองดู คุณจะบอกเลยมันมีมากกว่าความว่าเกมเยอะ ก็ฝากด้วยนะครับ ทีมงานทุกคนตั้งใจกันมาก ๆ ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงทีมงานเบื้องหลังผู้กำกับนะครับ ก็ สิบ กันยานี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับ ฝากไว้ด้วยครับ